ไปดูความคืบหน้าสำหรับเงินเยียวยาเกษตรกรนะคะที่จะได้รับ 5,000 บาทในระยะเวลา 3 เดือน ก่อนหน้านี้วีเจครีมพูดไปว่ามันมีการแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 3 และในกลุ่มที่ 1 ก็ยังมีย่อยออกมาอีก ทีนี้เนี่ยความคืบหน้าล่าสุดในวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะสำหรับกรณีของเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 รายละ 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือนก็คือรวมกัน 3 เดือน 15,000 บาท ขณะนี้เนี่ยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีข้อมูลแล้วกว่า 6,700,000 รายนะคะ ซึ่งธนาคารธกส.มีการโอนเงินเรียบร้อยแล้ว 4,700,000 รายค่ะ รวมมูลค่าตอนนี้ก็คือ 23,000 ล้าน 3,000 ล้านบาทนะคะ ส่วนรายชื่อเกษตรกรที่เหลือกว่า 2 ล้านรายจะเร่งโอนเงินให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้ก็คือวันนี้ รวมถึงเกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่งที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำลังเร่งสรุปข้อมูลในการปรับปรุงข้อมูลเกษตรกร ก็จะเร่งโอนเงินให้เสร็จภายในเดือนพฤษภาคมนี้เช่นเดียวกัน สำหรับเกษตรกรที่มีรายชื่อในเว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็คือ www.moac.go.th เนี่ยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มาแจ้งบัญชีเงินฝาก หรือว่ายังไม่ได้ระบุตัวเลขบัญชีเงินฝากที่จะให้โอนเงิน 5,000 บาทเข้าไปเนี่ยก็ให้ไปลงให้ไปแจ้งที่ www.เยียวยาเกษตรกร .com ด้วย เพื่อที่จะแจ้งบัญชีธนาคารอื่นๆ ไม่ใช่เฉพาะของธกส.อาจจะเป็นบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ หรือว่าที่สะดวกที่สุดก็คือแจ้งบัญชีพร้อมเพย์นะคะ เพื่อที่ธกส.จะได้เร่งโอนเงินให้พวกคุณโดยเร็วที่สุด ทั้งนี้เกษตรกรกลุ่มที่ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคมนะคะ ฟังให้ดีๆ คุณสามารถเริ่มตรวจสอบสถานะการรับสิทธิ์ได้ ตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคมก็คือเมื่อวานนี้แล้วตรวจสอบได้แล้วนะคะ แล้วหากว่าคุณตรวจสอบไปปุ๊บไม่ได้รับสิทธิ์ คุณสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ขออภัยค่ะ สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคมเป็นต้นไป หมายความว่าตรวจสอบตั้งแต่ 27 พฤษภาคมนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าตรวจสอบไปแล้วไม่ผ่านสามารถยื่นอุทธรณ์ได้วันแรกก็คือ 31 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ สำหรับขั้นตอนในการยื่นอุทธรณ์ของเกษตรกรนะคะ กรณีรายชื่อตกหล่นจากการเยียวยา ก็สามารถขอยื่นอุทธรณ์ด้วยตนเองตามขั้นตอนดังนี้ก็คือ 1. แจ้งชื่อนามสกุลนะคะของคุณ 2 คือเลขที่บัตรประชาชนแล้วก็ที่อยู่ให้ละเอียดนะคะ อย่างที่ 3 ก็คือรายละเอียดของอาชีพว่าคุณมีอาชีพ เกษตรกรในการเพาะปลูกอะไรอย่างไรบ้าง มีพื้นที่เท่าไหร่เท่าไหร่บ้าง โดยยื่นที่วีเจครีมบอกไป 3 อย่างนะคะ ในหน่วยงานในพื้นที่ใกล้บ้านของคุณทั้ง 8 หน่วยงาน ดังต่อไปนี้ อย่างแรกคือสำนักงานเกษตรอำเภอค่ะ 2 สำนักงานหม่อนไหมส่วนภูมิภาค 3 สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด 4 สำนักงานประมงจังหวัดหรืออำเภอนะคะ 5 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหรืออำเภอ 6 การยางแห่งประเทศไทยส่วนภูมิภาค 7 สำนักงานอ้อยและน้ำตาลส่วนภูมิภาค แล้วก็ 8 สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สาขา หลังจากนั้นพอคุณยื่นเอกสารทั้งหมดเจ้าหน้าที่ส่วนภูมิภาคจะมีการตรวจสอบ แล้วก็หน่วยงานต้นสังกัดจะตรวจสอบในระยะเวลา 3 วันนะคะ โดยมีคณะกรรมการอุทธรณ์พิจารณาก็จะใช้ระยะเวลาอีก 5 วัน ซึ่งเกษตรกรสามารถตรวจสอบการอุทธรณ์ได้ทาง www อุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกร .com นะคะ ตามนี้นะคะวีจะพิมพ์ชี้แจงแบบชัดแจ้งเลยว่าคุณจะต้องทำอะไรยังไงบ้างไปยื่นได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง ยื่นได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าการตรวจสอบสถานะไม่ว่าจะเป็นได้รับหรือไม่ได้รับอุทธรณ์ผ่านหรือไม่ผ่านจะต้องตรวจในเว็บไซต์ แต่ยื่นเอกสารยื่นได้ด้วยตัวเองค่ะ ช่วงหน้าจะมีอะไรมาฝากกันติดตามได้ที่จาม BreakingNews ค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ